สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กับเกม ROX Next Generation นะครับ ก็เกมนี้เนี่ยมีกำหนดที่จะเปิดเซิร์ฟเวอร์ SEA ประมาณช่วงกลางเดือน 6 เนาะ เวลาก็ใกล้เข้ามาแล้วครับ ทีนี้ผมเห็นเพื่อนๆ หลายๆ คนเนี่ย ก็ไปถามในกลุ่ม พูดคุย Official นะว่า ถ้าเราเป็นสายเติมน้อยอ่ะ หรือว่าเป็นสายฟรีเนี่ย เกมเนี่ยมันเล่นได้ไหม รวมทั้งไนท์หอกเนี่ยครับ ถ้าเรางบน้อยอ่ะ มันเล่นไหวหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครผม พร้อมทั้งพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ ข้อแตกต่างระหว่างสายเติมกับสายฟรีในเกมนี้เท่าที่ผมสัมผัสมาให้ฟังกันนะครับ เริ่มจากตัวละครผมก่อนเลย เจ้า Knight ตัวนี้เนี่ยผมเล่นมาประมาณ 80 กว่าวันละ ก็มีช่วงที่หยุดเล่นไปบ้างนิดหน่อยครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง สิ่งที่ได้นั่นก็คือเป็นตัวละครครับเวล 63 นะ แล้วก็ของในตัวเนี้ยก็จะประมาณนี้ครับ ตัวเนี้ยคือไม่เติมเงินเลยไม่ได้บาทเดียวนะ เพราะว่าก็จะเก็บมันไว้เติมเซิร์ฟ SEA นี่แหละ นี้จุดเด่นจุดด้อยของอาชีพ Knight ครับ กรณีที่เราเทียบกับอาชีพอื่นๆนะ ก็คืออย่างแรกเลย ค่าเลือด กับค่า defense เราเยอะครับ เพราะว่าทั้งเกราะและการ up status ของเรา มันเอื้ออำนวยให้ตรงส่วนตรงนี้นะ แล้วก็ ข้อเสียอย่างแรกก็คือที่เห็นนี่ครับ ค่า Magic Defense เราจะน้อยมาก ก็คือถ้าเกิดว่าเราโดนโจมตีเป็นเวท ไม่ว่าจะเป็นมอนหรือว่าเป็นคนอะไรก็ตามครับ เราจะโดน damage ค่อนข้างหนักนะครับ อีกอย่างก็คืออาชีพ Knight เนี่ยเป็นอาชีพเดียวในเกมนี้ครับที่มี skill ดึง monster บังคับให้ monster ตีเราได้ เราก็คือจะมีหน้าที่เหมือนกับเป็นตัวแท้งตัวล่อให้เพื่อนนะครับ ก็ทำให้เราหาปาร์ตี้ได้ค่อนข้างง่ายนะ เวลาที่คุณลง dungeon หรือว่าลง100ชั้น ตอน Knight เนี่ยมันจะมี skill หากินอยู่ครับ สำหรับ Knight สายหอกแล้วก็สายดาบด้วยนะ ถ้าเป็นทั้งสองสายเลยเนี่ยก็คือ skill นี้ครับ skill เนี้ยมันแปลไม่ตรงนะจริงๆอ่ะ คือมันเป็น patch ภาษาอังกฤษที่เขาทำขึ้นมาเองครับ จริงๆ skill นี้คือ skill Magnum Break ครับ Magnum Break เวอร์ชันนี้เนี่ยจะทำการโจมตีศัตรูรอบๆตัว แล้วก็ ให้ buff เรา2อย่าง อย่างแรกคือเพิ่ม damage ของการโจมตีธรรมดาขึ้นครับผม เป็นเวลา อันนี้คือ 7 วินาทีที่เลเวล2แต่ถ้าเกิดว่าเลเวลเยอะกว่านี้มันก็จะอยู่นานกว่านี้นะครับ แล้วก็อย่างที่2คือทำให้อาวุธเราเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นธาตุไฟ หมายความว่าเราสามารถที่จะเก็บเลเวลกับ monster ที่แพ้ไฟ ได้ดีนะครับผม แล้วก็อย่างที่2ครับคือ อันนี้สำหรับสายหอกนะ skill นี้คือ skill Pierce ครับ skill Pierce ของเวอร์ชันนี้เนี่ยเราจะทำการโจมตี 5 ครั้ง โดยที่ ถ้าเกิดว่า monster ที่เราโจมตีเป็น monster ขนาดใหญ่นะมันจะทำ bonus damage เพิ่มเติมขึ้นอีกที่เลเวล10 ก็คือที่ 30% นะครับ ก็จะทำให้ไนท์หอกเนี่ยเวลาโจมตี monster ขนาดใหญ่เนี่ยจะทำ damage ได้มากกว่าสายดาบ2มือ หรือว่าสายดาบโล่ นะครับผม ก็ตรงนี้เนี่ย อาวุธของ Knight มันแบ่งเป็น3สายเราเปรียบเทียบกันเอง ก็คือจะเป็นสายหอกที่เห็นอยู่เนี่ย แล้วก็จะเป็นสายดาบ2มือนะครับ แล้วก็จะเป็นสายดาบมือเดียวกับโล่ โดยสายที่เขานิยมเล่นกันเนี่ยจะเป็นสายหอก กับสายดาบมือเดียวแล้วก็โล่ เพราะว่าเอ้ยไม่ใช่สิเพราะสายกับสายดาบสองมือ เพราะสายดาบมือเดียวกับโล่เนี่ย มันเหมือนกับว่าเป็นสายที่เน้น defense นะครับทำเลือดให้เยอะทำตัวให้ถึก แล้วเอาไปใช้ใน PVP เป็นหลักซะมากกว่า ถ้าเกิดว่าคนงบน้อยเล่นเนี่ยมันจะเล่นลำบากมากนะครับผม คนส่วนใหญ่ก็เลยไม่มีใครเล่น ทีเนี้ยข้อแตกต่าง ระหว่างในสาย ดาบ สองมือกับสายหอกหลักๆเลยก็คือสไตล์การเล่นครับ ถ้าเป็น Knight ดาบสองมือเนี่ยเขาจะโจมตีธรรมดาเอาขณะที่สายหอกเนี่ยเราอ่ะจะใช้วิธีการใช้ skill ครับ ต่อกันไปเรื่อยๆระหว่างที่ skill ติด cooldown เนี่ยเราก็สลับสลับต่อๆกันนะครับ ให้เราโจมตีอย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้องใช้การโจมตีธรรมดานะ เพราะว่าเราตีธรรมดาเบาครับผม นี่ครับนี่คือตัวอย่างของ Knight สายดาบนะ เขาจะเน้นโจมตีอย่างรวดเร็วแล้วก็ติด critical นะครับเห็นไหม ทีนี้เนี่ยคือสิ่งที่แตกต่างกันก็คือค่า stat ที่เราเน้นเนี่ยแหละ ด้วยความที่สายดาบเนี่ยเขาเน้นโจมตีเร็วทำให้เขาเนี่ยใช้ skill ได้ไม่ถี่เหมือนเรา เขาจะเน้นแบบว่า คือเดินไล่ฟันเรื่อยๆครับ skill ที่เขาใช้จะมีแค่ buff เฉยๆส่วนสายหอกเนี่ย เราจะมี skill หลากหลายกว่า แล้วก็ลูกเล่นเราจะเยอะกว่า skill ส่วนใหญ่ของ Knight เนี่ย มันก็จะมี skill CC ติดมาด้วยนะ อย่างเช่น skill Bash นะครับ มันก็จะมี passive Fatal Blow เนี่ย ถ้าอัพตรงนี้เต็ม 5 เนี่ย มันจะมีโอกาสทำให้ศัตรูติด stun 30%หรืออย่างเช่น skill อันนี้คือ Bowling Bash นะครับ Bowling Bash ของเวอร์ชันเนี่ยจะทำการดูดศัตรูรอบๆเข้ามาหาตัวเรา แล้วก็ stun แป๊บหนึ่ง ซึ่งอันเนี้ยมันใช้ PVP ได้ดีมาก แล้วก็มันสามารถดูดแบบพวกนักเวทหรือว่าพระฝั่งตรงข้ามเนี่ยออกมาจาก safety wall ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ Charge Attack อันเนี้ยคือ พุ่งโจมตีเป็นเส้นตรง ใครที่โดนโจมตีเนี่ยก็จะติด stun นะครับ โดน 4 ตัวก็ stun 4 ตัวเลย โดยที่จะ stun ประมาณ 2 วินาทีนะ ตรงเนี้ย skill พวกเนี้ยถามว่า Knight ดาบใช้ได้ไหม มันใช้ได้ครับ แต่ว่าเขาจะความถี่ในการใช้อะมันสู้เราไม่ได้ เพราะว่า cooldown เราอะทำได้ลดเยอะกว่านะครับผม ทีนี้มาดูข้อได้เปรียบของ Knight สายดาบเทียบกับเราบ้าง สังเกตไหมครับว่าเราไล่ skill ตลอดเวลา เราจำเป็นที่จะต้องใช้ยา mana เยอะในการปล่อย bot ฟาร์มหรือว่าเก็บเลเวล เทียบกับสายดาบแล้วเนี่ยเขาใช้ skill โจมตีแค่ buff เท่านั้นครับทำให้เวลาเขา bot เนี่ยเขาต้องพึ่งยาน้อยกว่าเรา ไม่จำเป็นต้องแบกยาเยอะเหมือนเรา ก็จะสบายกว่าเรานิดหน่อยครับผม แล้วสมมุติว่าคุณเป็นสายฟรีเนี่ยมาเล่นได้ไหม ไอ้ถามว่าเล่นได้ไหมเนี่ยมันก็ต้องดูหลายๆอย่างนะเพราะว่าเกมเนี่ยมันมีอะไรหลายๆอย่างให้เราทำครับอย่างเช่น สมมติว่าวันๆหนึ่งเราต้องทำอะไรบ้างดีกว่า อย่างแรกเลยก็คือเก็บเลเวลครับอย่างที่ผมทำอยู่เนี่ย ถามว่ามันเก็บเลเวลได้ไหมมันเก็บได้สบายมากครับแต่อาจจะต้องเลือก monster ที่ไปเก็บด้วยนิดนึงนะ อย่างที่ผมเก็บอยู่ตรงเนี้ยเป็นเจ้าอนูบิสครับผม เป็นมอนขนาดใหญ่ ธาตุ undead นะ ก็แพ้ไฟนะครับแล้วก็เป็นขนาดใหญ่ด้วยก็ทำให้เราเก็บเลเวลได้ง่ายนะ หรือคุณอาจจะไม่ต้องเก็บกับมอนขนาดใหญ่ก็ได้ครับอย่างที่ผมบอกว่า เราเคลือบอาวุธธาตุไฟได้ให้พยายามไปเลือกเก็บกับตัวที่แพ้ธาตุไฟ หรือ เป็นขนาดใหญ่อย่างเดียวแต่ไม่แพ้ไฟก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็เก็บได้เรื่อยๆมีปัญหาอะไรนะอย่างที่คุณเห็นอยู่นะครับ ที่2ก็คือส่วนของ dungeon รายวันแล้วก็100ชั้น ทั้ง2อย่างเนี้ย บทบาทของเราค่อนข้างชัดเจนก็คือเราลงไปเพื่อที่จะเป็นตัวแท้งคอยดึงบอสให้เพื่อนนะให้เขาทำ damage ได้เต็มที่ตัวบางจะได้ไม่ต้องกลัวโดนบอสตีตายนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยค่อนข้างหาปาร์ตี้ได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็ถ้าถามว่าของแค่เนี้ย ลงดันตามช่วงเลเวลอ่ะมันผ่านไหม คำตอบก็คือผ่านครับถ้า เราไปกับปาร์ตี้ที่แบบเขาจัดมาเป็นปาร์ตี้อ่ะก็คือมีพระมีตัวชนมีคนทำ damage อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดลงดันตามช่วงเลเวลก็คือสบายๆนะไม่ต้องมีคนมาแบกก็ผ่านครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอกับ ปาร์ตี้มั่วๆอย่างเช่น สมมุติว่าในตี้มี snipe 2ตัวมี Knight 3ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้อาจจะต้องลุ้นหน่อยถ้าเกิดทุกคนของเท่าๆกันหมดเป็นของฟรีนะมันก็จะโอกาสผ่านมันก็จะต่ำลง แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะผ่านไม่ได้ครับแต่มันก็จะยากขึ้นนะ อะไรประมาณนั้นนะ จบตรงส่วนนี้ไปเนี่ยก็คือส่วนต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับ การล่าบอสครับล่าบอสเนี่ย สำหรับ Knight อ่ะถ้าเกิดมันไม่เก่งไปเลยอ่ะมันก็จะอ่อนไปเลยครับคือเราเป็นอาชีพตีใกล้ เวลาล่าบอสเกมเนี่ยมันจะค่อนข้างเสียเปรียบตัวตีไกลเพราะว่า ระบบบอสในเกมนี้นะครับบอสเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เลือดเยอะมาก สมมุติว่าต่อให้คุณตีแบบเป็นหลักล้านหลัก10ล้านอ่ะ คุณก็ต้องใช้เวลาเป็นหลักนาทีเพื่อที่จะ ปิดบอสให้ลงครับ มันสุลต่านเติมมาขนาดนั้นนะแล้ว map ในเกมเนี้ยมันค่อนข้างเล็ก คุณ วิ่งไปแป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวก็เจอบอสแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีการที่แบบว่า วิ่งหาบอสไม่ทันบอสหายแน่นอนสำหรับเวอร์ชันนี้นะ แล้วทีนี้เนี่ย ไอ้ที่บอกว่าเก่งไม่เก่งเนี่ยมันยังไงครับผมคือต้องบอกก่อน สมมุติว่า monster บอสสักตัวหนึ่ง ผมขอหาตัวตีไกลครับน่าจะมีคนเก็บเลเวลอยู่แถวๆเนี่ย นี่ครับคุณเห็น hunter คนนี้ใช่ไหม ผมยกตัวอย่างเป็นคนนี้แล้วกันนะครับคือเนี่ย สมมุติว่า บอสเนี่ยมันยืนอยู่ตรงที่อนูบิสตรงนี้เกิดนะครับ นะ เวลาเราตีบอสอะ เราก็ต้องคุกวงในอย่างนี้ใช่ป่ะ แต่ hunter คนเนี้ยเขายืนยิงจากไกลๆได้แล้วทีเนี้ย ถ้าเราจะตายเพราะบอสเนี่ยครับมันจะมีอยู่2สาเหตุอันแรกก็คือ damage เราหนัก จนบอสมันหันมาตีเรา แล้วเราชนไม่ไหวเราก็ตายนะครับ หรือ จู่ๆเนี่ยบอสมันก็ไล่ skill ออกมาซึ่งมันจะไล่มาเป็นช่วงๆครับผมเวลามันไล่ออกมาทีนึงเนี่ยก็คือมันจะมีวงสีแดงๆเตือนขึ้นมาครับอาจจะเป็นเส้นตรงบ้างจะเป็นวงกลมรอบตัวบ้าง ถ้าเกิดว่าเราอยู่ใกล้เนี่ยแล้วบอสมันไล่ skill อะไรสักอย่างออกมาโอกาสที่เราจะหลบได้อะมันยากกว่าคนที่อยู่ข้างหลังไกลๆเพราะว่า สมมติว่าบอสมันไล่รอบๆตัวมา เขายืนอยู่ไกลๆเนี่ยมันอยู่แบบขอบท้ายๆ skill แล้วเขาแค่อาจจะแบบขยับถอยหลังไปนิดนึงอย่างนี้ เขาก็หลบ skill ได้ครับ ขณะที่เราเนี่ยยืนชิดบอสอ่ะเราจะต้องวิ่งออกมาไกลกว่าเพื่อจะให้พ้นระยะ skill อ่ะโอกาสโดนลูกหลงเราก็จะมากกว่า แล้วนอกจากเนี้ยเรื่องความคล่องตัวเนี่ยมันจะ ต่างกันอีกครับผมคือให้เราสังเกตว่า เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะลองตีมอนให้ดูนะ สังเกตนะครับว่าเวลาเราตีธรรมดาเนี่ยช่วงที่มันออกแอนิเมชันอ่ะ เราจะขยับตัวไม่ได้นะ ทีเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราใช้ skill เนี่ยมันก็จะยิ่งช้าลงไปอีกครับ เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งไว้นิดนึง ถ้าเกิดว่าเราเจอ skill ไล่เร็วเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าคุณเจอ skill ไล่ช้าแบบนี้ คือมันหยุดไปเกือบวิมันขยับตัวไม่ได้อะ ก็ถ้าบอสแบบจังหวะมันไล่ skill สวนกันมาพอดีก็คือคุณตายแน่นอนนะครับ หลบไม่ทันนะ แล้วไอ้พวกสายที่เขาตีธรรมดาเนี่ยคนที่ attack speed เยอะๆอย่างเช่น hunter เนี่ยครับเขาแบบสามารถตีไปวิ่งไปได้เลย เพราะว่าแอนิเมชันการตีครั้งหนึ่งเขาจบเร็วเห็นไหม ทำให้เขายิ่งคล่องมากกว่าเราอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Knight อ่ะถ้าเกิดคุณคิดจะเล่นมาล่าบอสนะครับคุณควรจะต้องมีงบระดับหนึ่งนะเพื่อที่จะทำ เครื่องป้องกันด้วยเพราะว่าถ้าคุณเติมน้อยหรือเป็นสายฟรีอย่างผมเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก่อนนะจะเป็นในส่วนของอาวุธแล้วก็ประดับเพื่อที่จะเร่ง damage เราจะได้สามารถปิดมอนได้เร็วเพื่อที่จะฟาร์มได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปทำเกราะก่อนเราก็จะอึดอย่างเดียวแต่เราฆ่ามอนช้ามันก็จะเลเวลยาก แต่ถ้าเกิดจะทำทั้งสองอย่างงบมันก็ไม่พอก็เลยต้องเติมเพิ่ม อะไรประมาณนั้นนะ ก็ แนะนำนะครับถ้าเกิดว่าคุณงบไม่เยอะแต่คุณหลงไหลในการล่าบอสเนี่ย ไปเล่นพวกตัวตีไกลอย่าง sniper หรือว่า wizard จะดีกว่า แต่ถ้าเกิดคุณมีงบเล่น Knight ได้เลยครับผมรับรองไม่ผิดหวังครับ ทีนี้เนี่ย นอกจากเรื่องล่าบอสแล้วเนี่ย มันก็จะมีส่วนในเรื่องของการ PVP ครับ การ PVP เนี่ยคือต้องยอมรับนิดนึงนะว่าเราค่อนข้างสู้กับสายเติมลำบาก ถ้าเกิดว่าเขาเป็นสายเติมแบบที่เติมนิดๆหน่อยๆนะ มันก็ยังพอสู้ได้อยู่ครับ ซึ่งจริงๆแล้ว PVP เกมเนี่ยมันก็มีหลายแบบ แต่คอนเทนต์หลักๆที่เราต้องลงอ่ะมันคือตัว Guild War เนาะ แล้วก็ตัว KVM KVM นี่คือประมาณว่าแบบเราจัดปาร์ตี้กันเองในกิลด์แล้วก็ไปสู้กับกิลด์อื่นเพื่อที่จะ เก็บเป็นแต้มอะครับผม แล้วก็เอาแต้มเนี่ยมันจะเป็นให้มาเป็นแบบวัตถุดิบสำหรับอัปเกรดอาวุธเงา อาวุธเงาเนี่ยคือที่ผมแบกอยู่ข้างหลังนี่แหละ เนี่ยนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเราควรจะลงเรื่อยๆเพื่อที่จะทำอาวุธเงาเราครับผม แต่ว่าไม่ได้แบบบังคับว่าคุณต้องลงทุกครั้งหรือทุกวันอะไรขนาดนั้น แล้วนอกจากเนี้ยมันก็ยังมี quest ของอาวุธเงานี่ด้วยที่แบบว่าบังคับให้คุณต้องไปฆ่าคนใน Guild War เท่านั้นเท่านี้คน หรือว่าลงไปชนะ KVM เท่านี้ครั้งอะไรเงี้ยถามว่าเล่นสายฟรีมันทำได้ไหมมันทำได้ครับ ได้แน่นอนเลยนะ เพราะว่า คือคนส่วนใหญ่ในเซิร์ฟอ่ะเขาไม่ใช่คนสายเติมอยู่แล้วครับ เวลาเราลงไปโอกาสที่จะเจอสายฟรีหรือคนเติมน้อยๆเหมือนกันน่ะ มันก็มี แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เติมเยอะจริงๆอ่ะเรายังพอสู้ได้อยู่ มันก็เล่นได้ครับผมทำ quest ได้อะไรได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเจอคนเติมหนักๆจริงๆอ่ะ อันเนี้ยจะยากละ ทีเนี้ยผมจะมาพูดถึงคำว่า เทียบกันตรงๆเลยว่า สายฟรีกับสายเติมเกมเนี้ยเขาเติมเงินไปเขาได้อะไร เกมนี้เนี่ยมันจะไม่มี cash shop เหมือนกับ Rag เวอร์ชันอื่นนะครับ มันจะไม่มีแบบพวกอาวุธเช่าอะไรเงี้ยแบบเอามาใส่แล้วก็แรงก่อน จะได้ไม่ต้องทำของในเกม แล้วก็ไปทำของแรงๆมาทีเดียวทีหลังอะไรเงี้ยเกมนี้ไม่มีนะ แล้วก็กาชาเกมเนี่ยครับ มันเหรียญกาชาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ เติมซื้อใน cash shop ได้ แต่มันต้องให้ผู้เล่นในเกมคนอื่นอ่ะที่ไปฟาร์มเหรียญมา ซึ่งเหรียญเนี่ยก็จะได้จาก quest รายวันนะครับ เอาเหรียญเนี่ยมาตั้งขายในตลาดกลางเพื่อขายเขาอีกทีหนึ่ง ระบบเกมนี้ครับผมมันจะมีเงินอยู่3ประเภท ไอ้เงินเหรียญทองเนี่ยเอาไว้ใช้ทำของ หรือว่าอัปเกรดกับ NPC ครับ เงินเพชรแดงตรงเนี้ยคือเอาไว้ซื้อขายกันระหว่างผู้เล่น ส่วนเงินเพชรฟ้าเนี่ยเอาไว้ซื้อขายของบอส หรือเอาไว้แลกเป็นเพชรแดงได้นะครับ ซึ่งเพชรแดงเพชรฟ้ามันแลกไปกลับได้ ข้อได้เปรียบอย่างแรกของคนที่เติมเงินเลยก็คือ เขาเติมเงินเข้ามาเขาก็จะแลกเพชรแดงได้เยอะครับพอเขามีเพชรแดงเยอะปุ๊บแรกๆเขาจะทำอะไร เขาสามารถที่จะมาซื้อของ เพื่อจะอัปเกรดอุปกรณ์เขาได้ไวกว่าเรา เขา strengthen ก่อนทำ op ก่อนทำอาวุธที่มันแรงกว่าก่อนอย่างเงี้ย เครื่องประดับอะไรเอ่ยเกราะอะไรเอ่ยให้มันอึดๆตัวเขาก็จะเก่งกว่าเราครับ เหมือนกับ เขาเล่นมาหลายวันมากกว่าเราอ่ะคือไอ้ของพวกนี้เนี่ยเราต้องใช้ stamina ในการหามาครับผม นี่คุณพอจะทราบกันนะครับว่าเกมนี้มันมีระบบ Odin Blessing อยู่ ซึ่งไอ้ค่าตรงนี้เนี่ย เราจะได้จาก quest ทุกวันขั้นต่ำวันละ 2,000 เสร็จแล้วเราก็เอาตรงเนี้ยไปใช้ในการฆ่า monster เราก็จะได้ stamina มา stamina มาเนี่ยเราก็เอาไปหาวัตถุดิบในการมาทำของ ถ้าเกิดเราไม่ทำเองเราก็ตั้งขาย คนที่เติมเงินได้เยอะเขาก็จะมาซื้อจากที่เราไปขายเนี่ยแหละครับ เขาก็จะทำตัวละครได้มากกว่าเราใช่ไหม แล้ว นอกจากนี้เนี่ยมันจะมีตรงส่วนตรงนี้ด้วย ก็คือตัว Kingdom Pass Kingdom Pass เนี่ยมันจะมี2แถวครับด้านบนด้านล่าง ด้านล่างที่เป็นตัว Glory Pass เนี่ยคือเราต้องเติมเงินเพื่อซื้อมัน หรือคุณจะเอาเพชรแดงในเกมไปแลกเป็นเพชรฟ้ามาซื้อก็ได้เหมือนกันครับ ซึ่งถ้าคนทั่วไปที่ไม่เติมเลยเนี่ยนะ เราจะไม่มีแถวบน เอ้ยเราจะไม่มีแถวล่าง เราจะได้แต่ของแถวบน ซึ่งของแถวบนเนี่ยมันค่อนข้างห่วยครับ ถ้าเทียบกับแถวล่างอะ แล้วนอกจากเนี้ยไอ้ของแถวล่างเนี่ย มันยังจะให้ไอ้ตัวกล่องนี้แล้วครับ เป็นช่วงๆ มันคือกล่อง Odin Blessing หมายความว่าถ้าเกิดเขามีโอดินเยอะกว่าเรา เขาก็จะเก็บเลเวลได้ไวกว่าเรา และเขาก็จะทำของได้เยอะกว่าเรา ตัวละครเขามันก็จะไปไกลกว่าเรา เพราะฉะนั้นลักษณะของคนที่เติมเกมเนี้ยสรุปออกมาง่ายๆเลยก็คือ เหมือนเขาเติมเงินเพื่อซื้อเวลาครับ เราอาจจะเล่นมาเดือนนึงแต่เขาเติมเงินเพิ่มเข้าไประยะเวลา1เดือนของเขาเนี่ย ถ้าเล่นฟรีๆเลยเราอาจจะต้องใช้เวลา3เดือนเพื่อจะไล่จับเขาทันนึกออกไหม สายเติมเขาก็จะเก่งกว่าตรงนี้นะครับผม แล้วทีนี้ถามว่าในการเล่นเกมอะ ทำอะไรทุกอย่างที่ผมบอกไปเก็บเลเวลล่าบอสหรือว่าลงดันเนี่ยสายเติมกับสายฟรีมันต่างกันตรงไหน ในกรณีนี้ผมขอยกตัวอย่างคนที่เขาเติมแบบหนักๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเติมนิดเดียวมันไม่ค่อยต่างกันมากนะ สมมุติว่าคุณเป็นคนธรรมดา ไปเทียบกับสุลต่าน ตอนเก็บเลเวลอย่างแรกที่ต่างกันเลยก็คือเขาจะโจมตีแรงมากครับ อย่าง monster พวกนี้เนี่ยคือทีเดียวตายแน่นอน ถ้าเป็นสายหอกนะ แบบใช้ skill ทีเดียวตาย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 คือมอนแค่กองเดียวเนี่ยเขาเวลไม่ทันครับ อาจจะต้องเวลหลายๆกอง แล้วก็ดันรายวันที่บอกว่าต้องจัดปาร์ตี้ลงให้เหมาะ ถ้าเป็นสายเติมนะครับ ก็คือเขาลงคนเดียวเขาก็ผ่านครับ สบายๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาใจบุญเนี่ยเขาก็อาจจะแบบประกาศรับว่าเฮ้ยเดี๋ยวช่วยเพื่อนนะมา เดี๋ยวเราแบกเอง หรือไม่ก็วันดีคืนดีคุณจัดปาร์ตี้คุณได้แบบ คนพวกนี้ขอเข้าตีคุณมา ก็คือแบบคุณแทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เดี๋ยวเขาจะแบกคุณผ่านไปแบบ คุณอยู่เฉยๆก็ได้อะ อันนี้ก็ เหมือนกับว่าเขาเติมมาช่วยเราก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของสำหรับสายฟรีเกมนี้นะ แล้วก็การล่าบอสก็เช่นกันครับ ที่ผมบอกไปเรื่องระบบบอสอะ เกมนี้เนี่ยของบอสมันไม่แบ่งเหมือนกับแล็กเวอร์ชันอื่น ที่ผมบอกว่าบอสเกมนี้มันอึดใช่ไหมครับ มันจะต้องมีคนช่วยตี แล้วทีนี้พอบอสหันมาตีเราจะชนไม่ไหวใช่ปะคนที่จะชนบอสพวกนี้ไหวก็คือคนที่พวกเติมเยอะๆเนี่ยแหละ พอเขาทำ damage หนักเขามีของอ่ะเขาก็จะชนบอสพวกนี้ไหวครับ แล้วทีนี้เนี่ยการแบ่งของบอสมันเป็นยังไง เกมนี้เนี่ย มันจะแบ่งของบอสโดยที่ มันจะดูที่ damage รวมที่ทำได้ครับเห็นไหม ทุกปาร์ตี้ที่ทำคะแนนติดถึงอันดับ 15 แล้วทำ damage ถึงอย่างน้อย 1% ก็คือ สามารถลุ้นของบอสได้ครับ แต่ว่ายิ่งอันดับสูงเนี่ย โอกาสได้ของดีก็จะมากกว่าข้างล่างนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเรื่องดวงอ่ะมันไม่เข้าใครออกใครหรอก ถ้าใครมันจะได้ของอ่ะ ก็คือมันจะได้ครับ แล้วเกมเนี้ย ไม่รู้ทำไมนะส่วนใหญ่พวกของ rare เวลาตกอ่ะมันชอบเข้าพระด้วย เพื่อนๆลองเล่นพระดูนะครับ อันนี้คือแบบเพื่อนๆผมในกิลด์เขาพูดมานะว่าของตกทีไรมันเข้าพระทุกทีเลย เนี่ยผมยกตัวอย่างตรงนี้นะครับ ที่ผมบอกไปเงื่อนไขเมื่อกี้ damage ขั้นต่ำอันดับ 15 คนนี้เขาติดอันดับ 15 จริงนะ แต่ damage เขาไม่ถึง 1% หมายความว่าคนนี้ไม่ได้ลุ้นของบอสนะครับ ขั้นต่ำต้องเป็น 1% นะพูดว่าเขาทำได้ 1% แต่อยู่ที่ 15 คือได้ลุ้น แต่ถ้าเกิดว่าทำได้ 1% แต่ว่าอยู่ที่ 16 ก็ไม่ได้ลุ้นเหมือนกันครับ ซึ่งถามว่าติดตรงนี้มันยากไหม มันไม่ยากครับผม แล้ว มันไม่ยากครับผมถ้าเกิดเราจัดปาร์ตี้มาจริงจังนะ แล้วก็ การที่มีคนเติมเนี่ยมันจะช่วยเราได้ด้วย เพราะว่า เขายืนชนบอสให้เรา เขาทำ damage หลักให้เรา บอสมันก็จะไม่ค่อยสนใจเราเพราะเราตีเบา สิ่งที่เราต้องทำก็คือโฟกัสกับการทำ damage ครับทำยังไงก็ได้ให้ damage มันถึง 1% เพื่อที่จะลุ้นของนั่นเอง อันนี้ก็เหมือนเป็นข้อดีนะว่า เขาตีแรงเราก็ได้ประโยชน์ด้วยครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยอันนี้คือเรื่อง PVP PVP เนี่ยมันเหมือนกับเรามาวัดของกันอะเกมเนี่ย ถ้าคุณไปเจอสุลต่านเข้าเนี่ย คือ มันสู้ไม่ได้ครับ มันแบบสู้ไม่ได้เลยนะ คือเขาแค่เป่าใส่คุณคุณก็ตายแล้ว แบบถ้าคุณเป็นไนท์หอกเนี่ยครับ คุณเติมมันหนักๆอะคุณวิ่งไปปาหอกใส่คนที่ไม่เติมทีเดียวอะคือตาย ตายไปเลย มันต่างกันมากครับ อันเนี้ยเป็นความแบบว่าเหมือนกับว่าเนาะเกมอ่ะเขา ก็ต้องให้ประโยชน์กับคนเติมเงินหน่อยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนได้เปรียบของเขาเต็มๆนะ แล้วสมมุติว่าคุณลง KVM ไปเจอพวกเนี้ย อย่างน้อยๆมันก็ไม่ทรมานครับ คือแบบมันแป๊บเดียวจบอ่ะ แล้วคุณก็ไปรีหาตีใหม่ ก็ส่วนใหญ่มันก็จะไปเจอคนที่มันเติมไล่ๆกัน ไม่ค่อยเจอสุลต่านแล้วครับ มันก็ถ้าเกิดเจอคนสูสีมันก็สนุกนะ เล่นได้เรื่อยๆ ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดว่าเรางบน้อยเนี่ย มันเล่นไหวไหม ก็ขออนุญาตสรุปนะครับว่าจริงๆตรงนี้มันอยู่ที่ความพอใจของเรามากกว่าว่า คือเรารู้ตัวไหมว่าแบบสมมุติว่าเราเป็นสายฟรีอย่างเงี้ย หรือว่าแบบคุณจะเติมสัก300 500อย่างเงี้ย แต่ว่าในใจคุณเนี่ยคือหวังวาดภาพไปเลยนะว่า เติมไป500บาทเนี่ย กูต้องแบบกวาดกระดาน MVP ทั้งกระดาน ลงดันแบกตัวเองคนเดียวได้ไม่ต้องไปพึ่งคนอื่น หรือ แบบกวดบอส MVP ได้อันดับต้นๆตลอด ลง guild war ทีนึงคือแบบ เหมือนเป็น แม่ทัพ300สปาร์ตัน ควงหอกวิ่งฝ่าแบบทุกอย่างไปเป็นฮีโร่แบบนั้นก็คือ มันทำไม่ได้นะครับ คือเราต้องอยู่กับความจริงนะ ตัวละครเรามันจะเก่งแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับงบเราอะ เราพยายามอย่าเอาตัวเราอะครับไปเทียบกับ คนที่เขาเติมเยอะๆ เทียบไปมันก็ท้อครับผม เราเล่นแบบที่เราเล่นได้เนี่ยมันก็เล่นได้ครับเรื่อยๆเกมเนี่ยมันเล่นสบายๆแล้วก็แบบคอนเทนต์อะไรทุกอย่างมันแทบจะ bot ได้หมดเลย นะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างยาวพอสมควรละ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ การทำของ การอัพ skill การอัพ status ว่าสายฟรีอย่างเราเนี่ยเราควรจะเน้นทำของอะไรโดยเฉพาะสำหรับ Knight สายหอกนะ ทำอะไรคุ้มที่สุด แล้วก็ แนะนำเป็นของแบบไหนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆถูกใจก็ รบกวนกดติดตาม Subscribe เอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม